สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ดังไปทั่วโลก สื่อนอกแห่ตีข่าวกองทัพไทย ห้ามกำลังพลสั่งของจาก ลาซาด้า หลังมีเอฟเฟกต์จากทุกเหล่าทัพออกมาแบนแพลตฟอร์มดังกล่าว สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ผบทบ สั่งการประชุมศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ให้หน่วยงานทั่วประเทศ งดสั่งสินค้าจาก ลาซาด้า รวมถึงห้ามรถส่งสินค้าเข้ามาในพื้นที่หน่วยทหาร แต่ไม่ห้ามกำลังพลในการสั่งซื้อสินค้า หากมีการสั่งให้ออกไปรับนอกพื้นที่หน่วยทหาร เช่นเดียวกันกับกองทัพอากาศที่ขอความร่วมมือกำลังพล ครอบครัว ไตร่ตรองการสั่งสินค้าผ่าน ลาซาด้า ส่วนกองทัพเรือได้ออกมาวอนประชาชนต้องไม่อดทนอดกลั้น ให้การนำผู้พิการมาใช้โฆษณาล้อเลียน พร้อมให้สนับสนุนสื่อโฆษณาที่สร้างสรรค์นั้น ล่าสุดสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานข่าวดังกล่าวว่ากองทัพไทยห้ามกำลังทหารสั่งซื้อของออนไลน์จากแพลตฟอร์ม ลาซาด้า หลังจากเหตุโฆษณาโดยยกคำสั่งของพลเอกณรงค์พันธ์ไม่ให้ขนส่ง ลาซาด้า เข้าไปภายในกองทัพ ส่วนผู้ที่ซื้อให้ออกไปรับด้านนอกพื้นที่แทน รายงานยังระบุด้วยว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในโฆษณาดังกล่าวด้วย ขณะที่ ลาซาด้า แพลตฟอร์มออนไลน์ของอาลีบาบาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ออกมาขอโทษโฆษณาดังกล่าว ขณะที่ตัวแทนปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นกรณีที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ เอ เอฟ พี บี บี ซี South China Morning Post Channel News Asia ต่างรายงานข่าวไปในเชิงทางเดียวกัน พร้อมระบุว่ามีร้านค้าจำนวนหนึ่งที่ระงับการจำหน่ายสินค้าในแพลตฟอร์ม ลาซาด้า เพราะวิดีโอโฆษณาดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ